ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็ได้เลิกอีกอย่างนึงนะครับที่หลังจาก iPhone 5 s กับ iPhone 5 c ได้เปิดตัวเมื่อวันที่24ก็คือเดือนที่แล้วครับก็ประมาณ1เดือนละนะับตั้งแต่ที่เปิดตัวในบ้านเรานะครับก็ถึงเวลาแล้วที่ทางเราจะได้พูดง่ายว่าการแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันมากกว่านะเพราะว่าตั้งแต่ได้เครื่องมานี่ก็ เอามาทดสอบใช้งานว่างนั้นเถอะนะครับไม่ได้แบบว่าเอามาปุ๊บโอเคโชว์ไปเลยว่าเป็นนี่นี่มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอะไรทํานองเนี่ยมันก็จะดูเหมือนว่าธรรมดาเกินไปเพราะว่ามันจะดูผิวเผินมากเกินไปนะครับเอาเป็นว่าผมจะเรียกว่าแชร์ประสบการณ์เนาะสำหรับหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี่ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับ iphone 5 s แล้วก็มันคุ้มค่ามากน้อยเพียงไหน สำหรับการที่จะอนะัปเกรดเนาะเรามาดูกันเลยก่อนแล้วกันเริ่มแรกนะครับนิดหน่อยมาดูกันก่อนว่าเป็นยังไงหน้าตาของกล่องก็จะเห,เหมือนเดิมนะครับเป็นรูป iOS 7 iOS 7เพิ่มขึ้นมาแล้วก็กล่องก็จะเป็น iPhone 5S ตรงนี้ของในกล่องใช่ไหมครับก็เหมือนเดิมครัแบบตามสไตล์เดิมมีคู่มือนะครับภายในคู่มือก็จะเป็นคลิป ตรงนี้เป็นซิมอิเจคเตอร์นะครับหรือที่ถอดซิมนะครับแล้วก็จะมีคู่มือของ iPhone 5S ภาษาไทยเรียบร้อยแล้วก็สติ๊กเกอร์แถมมาให้ด้วยรูป Apple ดูสิผมยังไม่ค่อยได้ใช้เลย <c oughs> แล้วก็ต่อมามาดูกันมีอะไรเพิ่มเติมเก็บเก็บในกล่องชุดหูฟัง a r p o d s ใหม่กิ๊กยังไม่แกะเลยนะครับ ผมใช้ของเก่าจาก iPhone 5ที่ได้มาแล้วก็ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ชาร์เจอร์ไฟเท่าไหรน่นี่อืมไฟบ้านเราครับรองรับตั้งแต่1 0 0่งรโวลต์ถึง240โวลต์ใช้บ้านเราไม่มีปัญหาเอาผุดก็ประมาณ1แอมป์ครับแบบนี้แล้วก็สุดท้ายก็เป็น lightning cable lightning cable นะครับหัวแบบเดียวกับ iPhone 5ได้เลยไม่ต่างอะไรกันมากอะ หมดลงไปตัวกล่องไม่มีอะไรมากอยู่ที่เดิมโอเครุ่นนี้เป็นแชมเปนที่หลายหลายคนตอนที่ออกมามีหลายคนต้องการเยอะมากนะครับก็ผมได้มาจากงานของเปิดตัวของ iPhone 5S จากค่ายทูมูฟนะครับได้มีโอกาสไปซื้อมาก็ขนาด16กิกนะตั้งไว้ก่อน เอามาดูฟีเจอร์หลักๆของตัว 5s ก่อนละกันที่ทำให้มันเด่นคืออะไรนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่7ละของ Apple iPhone นะครับตั้งแต่ iPhone ก็เ,เรียกว,ว่า iPhone รุ่นหอ่ะเขาจะเรียกว,ว่า iPhone 2g 3g นะครับรองรับ 3g 3gs เนะครับเพิ่มสปีดขึ้นมาแล้วก็ iPhone 4 2 3 3GS แล้วก็ iPhone 4แล้วก็ 4s นะครับแล้วก็รุ่นที่6ก็จะเป็น iPhone 5นะมาตกรุ่นนี้ก็เป็น 5S แล้วก็ 5C เป็นรุ่นที่7นะครับแล้วก็ 5S นี่คือเออไม่ใช่ 5S โทษทีครับ i p h o น e 5นี่คือเลิกผลิตไปแล้วนะครับเมื่อ iPhone 5S ออกมา 5C ออกมา Apple ก็หยุดการผลิตถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกนะครับที่เขาหยุดการผลิตของเวอร์ชั่นเก่าแล้วก็สร้างรุ่นใหม่ออกมาทั้ง2รุ่นแต่จริงๆแล้ว iPhone 5S ไม่ไม่ได้หายไปไหนหรอก คือไส้ในของมันยังเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่มันเปลี่ยนฝาหลังให้เป็นสีสันมากขึ้นนะครับก็กลายมาเป็น 5c ท่านเองสเปคข้างในของ 5c นี่ก็คือพูดง่ายๆเป็น iPhone 5แต่แค่เปลี่ยนฝาหลังประมาณนี้นะครับโอเคมี3สีให้เลือกนะครับสำหรับ iPhone 5s 1ก็คือสีแชมเปญหรือสีทองที่คนเรียกกันนะครับ2ก็คือสีเงินนะครับซิลเวอร์เป็นน่าจะักสประมาณคล้ายๆนี้นะครับ แล้วก็สีที่3ก็ Space K ครับก็อาจจะเรียกว่าเป็นสีดำก็ได้สีดำเทาทํานองเนี้ครับเป็น3สีในท้องตลาดนะครับก็มีความจุขนาดให้เลือกตั้งแต่16 32แล้วก็64นะครับราคาเปิดตัวในบ้านเราก็ผมให้ลงในเว็บก็ประมาณ2,000 0ต้นต้นครับ23,000ตงประมาณนี้นะครับสิ่งที่ทำให้ iPhone 5S แตกต่างและพิเศษคืออะไรหก็คือเปลี่ยนชิปตัวใหม่ครับเป็นชิป CPU A7 นะครับชิป CPU A7 นะครับความเร็วจะอยู่ที่1.3 g h z นะครับความเร็วสัญญาณนาฬิกานะครับแล้วมีแรมมาให้1 g ินะครับเพิ่มเติมสำหรับตัวชิป CPU A7 ก็คือมันรองรับการประมวลผลแบบ64บิตสถาปัตยกรรมแบบ64บิตครับทำให้แบบการประมวลผลการจัดสรรพยาการจัดสรรทรัพยากรที่ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่า32 Bit, นะครับแล้วก็ตัว CPU เองก็ยังเป็นแบบ Dual c o คออยู่นะครับไม่ได้เป็น God c a ค re หรือ4 c o ค e แบบของเจ้าอืนอ่นๆแต่ก็ถือว่ายังโอเคอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องของชิปการประมวลผลที่เขาเรียกว่า M7 M7 ยอ่ยอมาจาก Motion c o Processor นะครับถ้าเรียกให้เข้าใจง่ายๆคืออะไรก็การ์ดจอประมวลผลเรื่องการ,ร์ดจอ,อก็จะเกี่ยวกับเรื่อง กราฟิกโดยเฉพาะมันเมื่อมารวมกับตัวชิป A7 แล้วทำให้มันประมวลผลได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนรุน่นนี้โอเคเออแบตเตอรี่ใจดีไหม Apple เพิ่มขึ้นมาให้นะจาก1,400กว่าๆมิลลิแอมมาเป็น1,570มิลลิแอมขึ้นมาอีกนิดหนึ่งไม่รู้จะห่วงไปไหนทำไมไม่ใส่ให้มันเป็นสัก2,000ไปเลยอะไรอย่างีเจ้าอื่นก็ใส่ไป นะครับแต่ถึงขนาดนี้เองก็ถามว่าอยู่ได้นานไหมก็1วันครับตามปกติเหมือน iPhone ที่เคยเป็นมาก็ไม่ได้ทําให้มันอยู่นานมากขึ้นเป็นวันครึ่ง2วันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่แต่ถ้าแต่ถ้าสแตนบายก็ไม่แน่นะเพราะว่าสแตนบายก็ก็อยู่นานแหละก็ไม่ได้ใช้นี่โอเคอีกจุดนึงก็คือเรื่องทัชไรดีครับทัชไรดีคืออะไรก็ระบบสแกนนิ้วมือตรงนี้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 ที่ทาให้มันเป็นจุดเด่นก็สแกนจิ้มเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวมันจะเข้านะครับมันจะอันล็อกแล้วเข้าไปแน่ตัวโฮมสกรีนให้นะครับ mm hmm. ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ Apple mm hmm. เอามาโชว์นะครับต่อไปเป็นเรื่องของกล้องนะครับกล้องไอซกล้องไอซาคือข้างหลังนะครับตัวเลนสจะมะีส่วนประกอบที่มากขึ้นนะครับตัวค่า f อ t o p น้อยสุดอยู่ที่2.2ทํำให้ถ่ายภาพที่เรียกว่าหน้าชารหลังเบอร์ได้ดีขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องโฟกัสก่อนนะถ้าไม่โฟกัสก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีแฟลชทูโทนนะครับทําให้ถ่ายเวลาตอนกลางคืนนี่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนข้างหน้าเองเป็นเฟซไทม์คามีรา hd ความละเอียด1.2ล้านนะครับข้างหลังอยู่ที่8ล้านนะครับจะเท่าๆกับ iphone 5นั่นแหละแต่ว่าที่ดีขึ้นมาก็คือเรื่องของเลนส์ครับเลนส์มันปเ,ปเ,ปเปลี่ยนเหมือนกับตาคือผมไม่อยากให้มันไปโฟกัสที่จํานวน พิกเซลว่ากี่ล้านกี่ล้านพิกเซลต้องมาดูที่ที่ตัวรับแสงมากกว่านั่นก็คือตัวเลนส์ถ้าเลนส์ดีกว่าได้เปรียบกว่าคุณภาพของรูปถ่ายที่ได้มาคือมันจะเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าความละเอียดจะ8ล้านเท่าเดิมแต่ว่ามันรายละเอียดของสีอะไรเนี่ยจะดีขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ด้วยการเปลี่ยนแปลงทางด้านพวกชิป A7 เองนะครับเป็นชิปซี u ตัวใหม่แล้วก็เรื่องกล้องเองทําให้ iPhone 5S มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการถ่ายภาพวิดีโอแบบสโลโมชันขึ้นมาแบบช้าๆครับสมมุติเรากระโดดปึ้งอะไรเงี้ยก็จะเป็นรูปสโลทําได้ตรงนี้ก็ทําทได้นะครับซึ่งผมเคยโพสต์วิดีโอให้ดูไว้รอบหนึ่งล้วนะครับแล้วก็ภาพสโลแล้วก็จะเป็นการถ่ายภาพเป็นชุดนะครับก็ เพิ่มมาจากเป็นความสามารถของ iOS 7ถ่ายภาพเป็นชุดใหมายถึงยังไงเขาเรียกว่า burst mode ก็คือกดปุ่มชัตเตอร์ค้างเอาไว้ปึ๊บแล้วก็จะถ่ายรัวไปประมาณ1 0 2 0 3 0 40รูปแล้วแต่ว่าเราจะกดนานเท่าไหร่แล้วหลังจากนั้นเราก็คือมันเลือกเอาได้ว่าจะให้มันจเจ้ารูปไหนมาโชว์นะครับส่วนลูกเล่นเนี่ยมันก็สามารถปรับได้แหละแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปทําอะไรยังไงบ้างนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์หลักๆนะครับเพราะส่วนอื่นๆก,ก,ก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ต่อไปเป็นเรียกว่าการแชร์ประสบการณ์แล้วกันว่าคุ้มไหมกับการที่อัปเกรดมาเป็น iPhone 5S ผมบอกเลยว่าถ้าใครมี iPhone 4หรือว่า 4S ในมือคือมันค่อนข้างเก่าแล้วอะถ้าจะอัปผมแนะนำให้อัปนะครับอืแล้วถ้าถ้ามีัญหาเรื่องการเงินอะไรนะอัปเลยครับเพราะว่ามันดีมันใช้การได้เพราะว่าอ,อ,อย่างน้อยเนี่ย2ปี อย่างต่ําที่เทคโนโลยีนี้จะไม่ตกรุ่นนะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครมี iPhone 5ในมือนะครับมันก็ยังใช้งานได้ดีะนะผมมองว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรมากกับ iPhone 5ที่เรามีถ้ามาเรื่องความเร็วเอาเปรียบเอาความเร็วมาเปรียบเทียบที่เป็นตัวเลขกันบอกว่าเร็วขึ้น2เท่าเท่ากกว่าอะไรก็ว่ากันไปคือถ้าม,มุมมองของผู้ใช้ทั่วๆไปอย่างเราๆผมบอกเลยว่ามไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ทำอะไรรดบ้างแต่แต่ละอย่างที่เราทําก็ส่วนใหญ่ก็ Facebook ใช่ไหมครับแชทไลน์มันก็ไม่ต้องการอะไรที่ประมวลผลมากขนาดนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าใครต้องการโอเคเอา iPhone ตัวเนี้ยอยากได้ภาพสโลโมชันแล้วก็ไปทําเกี่ยวกับภาพข่าวทําเกี่ยวกับงานวิดีโอที่เราอาจจะต้องออกไปโอเคถ้าได้ส่วนนี้มาเสริมกำลังให้เราผมว่าก็คุ้มที่จะอัปเกรดนะครับหรือสําหรับใครเองที่แบบว่าเงินในกระเป๋าเหลือไม่ลาบากนะครับก จัดเลยครับก็ไม่ได้ว่ากันเพราะว่าส่วนนี้แหละมันมันแล้วแต่ว่าใครชอบอะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะแล้วก็ต่อไปเป็นเรื่องของ iOS 7ที่มันมาพร้อมกับตัว iPhone 5S ตัวนี้ iOS 7ก็เริ่มออกมาให้ใช้ตั้งแต่ตอนประมาณกันยานะครับหลังจากถูกปล่อยออกมาเนี่ยหลายๆคนก็จะบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าทำให้เครื่องเก่าทำงานได้ช้าขึ้นกินแรงค่อนข้างเยอะเครื่องอื้เครื่องกระตุกเครื่องแห้งยังง้อย่างนี้สารพัด ผมขอบอกให้ทราบไหนึงก็คือการเปลี่ยนแปลงซอฟต์แวร์ขนาดใหญ่เนี่ยการกระโดดข้ามเวอร์ชันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจาก4 5มา6 6มา7ผมบอกเลยว่าเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะแล้วยิ่งจาก iOS 6มาเป็น iOS 7นะคือมันเหมือนคนละขั้วเลยกราฟิกอะไรใหม่ๆที่เขาออกแบบมารูปแบบอะไรใหม่ๆที่เขาออกแบบมาซึ่งผมบอกเลยว่างานนี้เป็นงานงานแรกที่ทางเขาเปลี่ยนผู้บริหารใหม่ของทางการดูแลเรื่องซอฟต์แวร์ ต้องเข้าใจว่ามันจะต้องใช้เวลาระยะหนึ่งหลักๆเลยแหละที่จะอัปเดตเพื่อให้มันสมบูรณ์ผมบอกเลยไม่มีคําว่าที่สุดหรือว่าคําว่าสมบูรณ์แบบที่สุดสําหรับมนุษย์เองเพราะว่ามนุษย์สามารถทําอะไรที่มันสูงสุดหรือว่าสุดขีดได้มากกว่านั้นนะครับก็คือมันต้องมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆแล้วก็เรื่องภาษาไทยใน iOS ะ7.0ที่เริ่มขึ้นมานี่เองที่เราก็ค่อนข้างเจอแหละว่าพิมพ์แล้วมันหน่วงๆอะไรอย่างเงี้ย โอเคดังนั้นผมก็ยอมรับนะตั้งแต่7.0 7.01 7.02 7.03ถึง7.04ปัจจุบันนี้ที่อัปเดตขึ้นมายังเจอเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็คือมันเขาเขาปล่อยเป็น iOS 7.1 beta 1ออกมาให้ทดลองใช้ก็ผมก็ทดสอบใช้งานสักพักละใน iPhone 5s เครื่องนี้แหละมันก็ใช้งานได้ถือว่าดีมากระดับหนึ่งนะครับเรื่องการบริโภคแบตหรือการกินแบตก็ลดลงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับก็มันต้องทำงานให้เข้ากันทั้งสองฝั่งทั้งอุปกรณ์ที่ดีเองแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ที่ดีเองตัวซอฟต์แวร์ก็จะต้องให้โอกาสสำหรับนักพัฒนาที่เขาจะต้องทำงานพัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลงอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนแปลงเราก็จะได้อันเดิมๆที่เราเคยมีอยู่นั่นแหละแต่ว่าถ้าการเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้ามันอาจจะดีหรือว่าไม่ดีก็ได้แต่ ยังงไเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเขาต้องทําให้มันดีมากขึ้นอยู่แล้วนะครับก็เดือนนึงสําหรับ iPhone 5S กับผมนะครับหลักๆผมไม่ทําอะไรมากก็เหมือนผู้ใช้งานทั่วไปครับผมพยายามลองเล่นทุกอย่างนะครับแล้วก็เอามาแชร์ให้กันดูไม่ว่าจะเป็นที่จะใช้บ่อยๆเนาะก็เรื่องการถ่ายภาพการถ่ายวิดีโอมากกว่านะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอื ถ้ามองกับ iPhone 5อย่างที่ผมบอกแหละมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากอะ่ะถ้าสมมุติว่าเราไม่ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนอะไรเงี้ยผมว่าใช้ของเดิมไปดีดีกว่านะมันประหยัดด้วยเพราะว่าภายในของมันเนี่ยมันทํำงานได้เหมือนกันนะครับมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะอย่างตั้งแต่เหมือนไอโอไอโฟน 3GS มา GS, เป็น iPhone 4ตันทีนึงมีเสียงเครื่องบินผ่านโอเคแล้วก็ ฟีเจอร์ถ้าใช h ดีนี่แหละที่ชอบนะครับมันเพิ่มความความเป็นส่วนตัวให้กับเราดีนะครับไม่ต้องมีการปีกพาสเวิร์ดอะไรที่ยุ่งยากนะครับแต่บางครั้งเนี่ยถ้าสมมติว่าสแกนไม่ตรง3ครั้งอะไรอย่างนี้เขาก็จะให้ใส่ใหม่อยู่แล้วนะครับโอเคสรุปแล้วกันนะครับการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกขอเอาเป็นจุดน,นี้ก็คือถ้ามีเครื่องเก่าอย่าง C หรือ Cs ถ้าจะอัพแนะนำให้อัพ แต่ถ้ามี5จะเอาปห้า s ถ้าถามเรื่องความแตกต่างบอกไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับก,ก็ขอให้หยุดไว้ที่5้5น,นี้ก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนอีกทีนึงก็ไปรอ iPhone 6รุ่นต่อไปเลยดีกว่าเนาะตรงนี้ก็ น่าจะหมดเพียงเท่านี้ละสำหรับ1เดือนกับที่ผมได้ใช้งานตัว i อโอ n อไอโฟน 5S ตรงนี้มานะครับแต่ถ้าสมมุติว่าใครมีคำถามอะไรอื่นเพิ่ม,เต,มเติมที่ต้องการอยากจะทราบนะครับคอมเมนต์ไว้ก็ได้โพสต์ไว้ในบ็อกโพสต์ก็ได้นะครับหรือไปที่ facebook page f a c e b o o k c o m iphone mod แล้วก็ไปโพสไว้ที่หน้าวอรนะครับ,บถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องส่งไปที่กล่องข้อ,ขอความเพราะว่า มันเยอะเกินแล้วตอบไม่ทันเอาไปไว้ที่หน้าโพสหน้าหน้าวอร์ดดีกว่าเพราะว่าจะมีหมอดคนอื่นช่วยตอบแล้วก็คนอื่นเขาจะได้ช่วยตอบและเขาจะได้เห็นคําถามที่เราสงสัยไปด้วย,วยเนาะโอเคก็สําหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับวิดีโอชุดนี้ก็เอาไว้เจอกันครั้งหน้าเดี๋ยวมีอะไรมาแชร์ให้ต่อให้ฟังกันต่อเรื่อยๆนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามทุกท่านครับแล้วก็เดี๋ยวมาร่วมฉลองแฟนเพจ5 แสนไลค์สำหรับเราเร็วๆนี้คงไม่เกินเดือนนี้แน่นอนขอบคุณสำหรับทุกสำหรับการติดตามครับทุกท่านสวัสดีครับ